Doraemon ตอนบอลลูนไซส์มินิ
อืม ฮะเรือเหาะ
ไม่เห็นจะแปลกอะไรเลย
ฮะลอยมาทางนี้เหรอ มาทางนี้จริงๆด้วย มาจริงๆ
บ้านะไม่มาแล้วนะ
จะเข้ามาแล้ว
ไม่จริงมั้งเหรอจริงเหรอ ว้ายอะไรกันเนี่ยเรือเหาะจำลองหรอกเหรอเนี่ย
เอ๊ะ
เนาะอ๋อ
ใครเป็นคนบังคับนะ ฮะ อ๋อ
เป็นไงโนบิตะตกใจมากเลยใช่ป่ะ
สุดยอดเลยใช่ไหมะลูกพี่ลูกน้องของฉันทำให้ไงล่ะ <laughs> นี่เห็นนะ บางทีเวลาว่างๆมีวิทยุบังคับให้เล่นมันก็ดีเหมือนกันนะ
นั่นสิเด้อเฮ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 ้อ
<laughs> ชื่อติดชื่อซูเนโอะด้วย
เฮ้อเฮ้อเฮ้อ
คือว่านะ
นายจะบอกว่าเวลาว่างๆนะมีวิทยุบังคับเล่นก็คงดีอยากได้แบบนั้นใช่ไหม
โอ้โห รู้ดีจังเลยนะเนี่ย
ก็มีอยู่อย่างเดียวนี่นะ อยากได้ของที่คนอื่นเขามีไปซะทุกอย่างเลยแบบนี้นายไม่ดีนะ
เอา
ทำท่าจ่อยเลยฮะ
เป็นอย่างนั้นจริงๆด้วยอะ อายเหลือเกินพูดอะไรไม่ออกเลยอะ
เป็นคนดีเหมือนกันว่านอนสอนง่ายดี
แต่ว่านะเรื่องนั้นมันก็อีกเรื่องหนึ่งยังไงฉันก็อยากได้อยู่ดีนะอยากได้อยากได้อยากได้
อ้าวเจะเอ้ ยอย่านะ
โอ้
นี่หยุดได้แล้วนะนายเนี่ยพอได้แล้ว เมื่อพอถึงจะพูดออกมาฉันก็ไม่ฟังอยู่ดีฉันนึกแล้วว่าต้องเป็นแบบนี้ทุกทีก็เลยขอมาให้แล้วละ
<laughs> ใช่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 
นั่นไงเห็นไหมแต่ว่ามันไม่ใช่เรือเหาะหรอกนะ
อะไรอ่ะ
ค่ะ ขอโทษที่ให้รอนะคะ
เอาของที่ขอเอาไว้มาให้หรือเปล่าน้อง
ค่ะเอามาให้แล้วล่ะค่ะ แต่ว่าต้องใช้อย่างทนุถนอมด้วยนะ ห้ามทำเปื้อนเด็ดขาดเลยนะ
อ๋อแน่นอนอยู่แล้ว
แน่นอนอยู่แล้ว
บอลลูนไซส์มินิ นี่ทำให้พองขึ้นได้ด้วยธูปแค่ดอกเดียว
ว้าวว้าวโอ้โหลอยได้แล้ว
สำเร็จ
น่ารักไหมล่ะ
นี่ แล้วเราจะบังคับยังไงเหรอ
เพราะว่าไม่ใช่วิทยุบังคับก็เลยต้องปล่อยไปตามลม
เอางั้นหรอกเหรอ
ฉันจะบอกว่าบังคับไม่ได้ก็จริงนะแต่ก็ไปตามที่ต้องการได้เหมือนกัน เครื่องผลิตกระแสลมและแท่นลงจอด ถ้าหากเอาแท่นลงจอดนี้ไปวางไว้ที่จุดหมายปลายทางก่อนก็จะสามารถไปตามกระแสลมได้ล่ะ อ๋อจริงสิถ้าใช้จอโทรทัศน์อันนี้ดูด้วยก็คงจะสนุกดีเหมือนกันนะ อะไรงั้นกลับก่อนนะ อ้อแต่ว่าห้ามเล่นบ่อยจนสกปรกหรือว่าขาดเด็ดขาดนะ
โอเคจ้าไม่ต้องห่วงแล้วน้อง
จ้าจ้า
ถ้าอย่างนั้นไว้จะกลับมาเอาที่หลังนะจ๊ะ
เฮ้ยจริงสิใช้บอลลูนอันนี้ข้ามมหาสมุทรแปซิฟิกดีกว่า
โถ่คิดเรื่องที่เป็นไปไม่ได้อีกแล้ว
โนบิตะมีโทรศัพท์จากชิซึกะจ้า
เอ้ย โอ้ ถ้าอันนั้นแล้วก็ยังอยู่นะ
จริงเหรอ ทำตกที่บ้านโนบิตะจริงๆด้วยสินะนี่เป็นเข็มกลัดที่สำคัญมากเพราะว่าได้จากคุณแม่นะจ๊ะดีจังเลย
เหรอดีจังเลยนะ งั้นเอานี่ฉันจะส่งไปให้แล้วกันนะ
ฮะจะดีเหรอ
เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรรอหน่อยแล้วกันนะ ชิซุกะจ๋า
อะโนบิตะขอบใจนะที่อุตส่าห์เอามาให้
อ่ะเอานี่ไป
เอ๊ะ
เอาไปวางไว้ในห้องเลยนะ อ่ะ
ค่ะ เหรอ
เปิดหน้าต่างไว้ด้วยอ่ะ นะ
อะไรของเขาอ่ะเอ๊ะ แปลกเนาะ
อ่ะเปิดหน้าต่างอ่ะ
นี่ เฮ้
กดปุ่มสวิตช์ให้กระแสลมไปถึงห้องของชิซุกะเลย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ขอให้ไปด้วยดีนะ
ดูเหมือนว่าจะลอยไปตามลมได้แล้วล่ะ
ไปดีๆนะระวังตัวด้วย
ที่จริงแล้วนะตอนไปบ้านชิสกะน่ะก็เอาเข็มกลัดไปให้เลยก็ได้นี่นะ
แหมก็อยากจะให้มันไปถึงด้วยบอลลูนอันนั้นนี่นะ
คงไม่เป็นไรอะนะเป็นเข็มกลัดสำคัญซะด้วยอะสิ
อ๋อ เฮ้ยเริ่มเป็นห่วงซะแล้วสิ งั้น เอาอย่างนี้เรามาดูด้วยโทรทัศน์นี่ดีกว่า
ดูเหมือนจะกำลังลอยอย่างปลอดภัยอะ
ยิ่งไปกว่านั้นนะฉันนอนรออย่างสบายใจได้แล้วล่ะให้ความรู้สึกสบายใจจริงๆ
แต่ว่าชิซึกะจังน่ะเขารออยู่ไม่ใช่เหรอรีบๆเอาไปส่งให้เขาน่าจะดีกว่านะ
นั่นน่ะสิ งั้นลดความสูงลงมามันน่าจะเร็วขึ้นนะ
นี่ถ้าลดลงขนาดนั้นนะต้นไม้มันจะเกี่ยวเอานะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อ๋อดูสิทุกคนตกใจกันใหญ่เลย
โถ่นี่ไม่ใช่เรื่องตลกนะถ้าทำขาดแล้วก็โดนโดเรมี่โกรธแน่ๆเลย
เฮ้ยอะไรลอยมาสโนแกดูนั่นสิดู
อะไรเหรอแอนฮะ
ดูเฮ้ยดู
อ๋อของโนบิตะแน่ๆเลยคงจะขอร้องให้ Doraemon ช่วยเอาออกมาให้แน่ๆเลยเนาะ
ว่าแล้วเชียวไปอย่างที่ฉันคิดไว้เลยเฮ้ย
ใช่ก็เขาทำได้แค่นี้ดีนา
ไปจับลงมาดีกว่าเฮ้ยกึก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  เฮ้ยจับ
ชึ
กระ
บอึบไปขึ้นไป ใจแอนนายเอาเบ็ดตกปลามาด้วยใช่ปะ
สบาย กด
ตกเลย
เอออ้าฮะ
อ้าเอ้ย
อุ้ยทำไมมันไม่ฉายต่อล่ะเสียแล้วเหรอเฮ้ยยังไงอะ
เอ้ยน่าจะเกิดอุบัติเหตุสักอย่างที่บอลลูนแน่เลย
เอ๊ะ
เอ้ย
เอ้ย โดนชิซุกะโกรธแน่ๆเลยอะ
โดเรมี่ต้องดุแน่เลย
มีโทรศัพท์จากชิซึกะจ้า
ยุ้ย
เอ้ย
เรียกฉันเหรอ
จะเอ้ย
โนบิตะจ้าเข็มกลัดมันยังมาไม่ถึงบ้านเลยอะ
เออฉันว่าอีกแป๊บหนึ่งก็จะถึงแล้วล่ะรอหน่อยนะนะ เฮ้ย
เอ๊ะบอลลูนหายไปไหนก็ไม่รู้อย่างนั้นเหรอ
ขอโทษนะน้องขอโทษ
Doraemon ขอร้องล่ะ
โนบิตะเกิดอะไรขึ้นน่ะ
โดเรมี่คือที่จริงแล้วคืออวย
อ๋อช่วยไม่ได้สินะ หน้าต่างอยู่ที่ไหน เดี๋ยวจะดูบอลลูนของฉันว่าอยู่ที่ไหนนะ นี่เปิดดู เจอแล้วล่ะ
มืดมากเลยดูไม่ออกเลยว่าที่ไหนเนี่ย
เออถ้าอย่างนั้นก็ไปเอาไม่ได้อะสิ
ฉันไม่ยอมแพ้หรอกนะต้องหาให้เจอให้ได้เลยไฟฉายย่อส่วน
เอ้ยเขายังชั่วเข็มกลัดไม่เป็นอะไร
ไม่มีตรงไหนพังเลยใช่ไหมะ
แค่ทูบดับไปเท่านั้นละ
หน้าต่างอยู่ที่ไหน เดี๋ยวจะดูบอลลูนของฉันว่าอยู่ที่ไหนนะ นี่เปิดดู เจอแล้วล่ะ
มืดมากเลยดูไม่ออกเลยว่าที่ไหนเนี่ย
เออถ้าอย่างนั้นก็ไปเอาไม่ได้อะสิ
ฉันไม่ยอมแพ้หรอกนะต้องหาให้เจอให้ได้เลยไฟฉายย่อส่วน
เอ้ยเขายังชั่วเข็มกลัดไม่เป็นอะไร
ไม่มีตรงไหนพังเลยใช่ไหมะ
แค่ทูบดับไปเท่านั้นละ
คงไม่คิดว่าเราเอามาซ่อนไว้ในท่อตรงนี้หรอกเนอะแอนเนอะว่ามา
เออ
จุดไฟเลย
ฮะเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยหนีไปแล้วอ่ะ
มันหนีไปแล้วอ่ะ
เป็นฝีมือใจแอนกับซันเนโอเองเหรอ
รีบไปตามลมเร็วๆเข้า
จะปล่อยไปแบบนั้นเหรอเฮ้ย
ถ้าเป็นแบบนี้ก็ต้องใช้เจ้านั่นละ นี่นะ นี่
สุโดชนให้ตกมาเลยเร็ว
วางใจได้เลยแอนเฮ้อ
เอาละไปตามลมแล้ว
ค่อยยังชั่วไปบ้านชิสุกะจังเลย
ไปเลย
Let's go
จ้าเอ๋ย
ฮะ เรือเหาะของซันเนโอไล่ตามมาแล้วจะต้องจับบอลลูนลูกนี้แน่ๆ
อะไรนะ
เอ้ย
ฉันไม่ยอมให้เป็นอย่างนั้นหรอก
เร็วเข้าสิเร็วเข้าเร็วเข้า
เอาเลยนั่นละนั่นละไปเลยไปเลยไปเลยเออ
เอ้ยมาแล้วมาแล้วชนแล้วแล้วระวังระวัง
จะตกแล้วจะตกแล้วจะตกแล้ว
กลับไปอีกแล้วเอาไปแล้ว ชนอีกแล้ว
โอ้ยเดี๋ยวก็เป็นรอยหมดหรอกหยุดเดี๋ยวนี้นะ
ซุนโอเอาให้แรงกว่าเดิมหน่อยสิแล้วเข้า
โอเชใจแอน นั่นนี่นะนี่นะ
โอ้โดนอีกแล้วโอ้ยแย่แล้ว
โอ้ ย
เอ้ย
หน่อยแน่แย่แล้วไม่ยกโทษให้หรอกโกรธแล้วนะเฮ้ยปืนอัดลมออกมา เลยนี่แน่จริงๆเลย
โดเรมิให้ฉันยิงเถอะ
สโนเอาให้ตกเลยคราวเนี้ย
ได้เลยแอนเพื่อนรัก bye bye โนบิตะ
ยิง ยิง ยิง
เฮ้ย
อ่ะเฮ้ยทำไมของเราตกอ่ะ
อ้าว เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เฮ้ย
ทำไม
เฮ้ยยุ่งแล้ว ทำไมของเราตกอ่ะโอ้ย
ชัยโย
เราก็จะตกเหมือนกัน
ตกแล้ว
ตกแล้วโอ้ย
โอ้ยโอ้ย เจ็บจังเลยโอ้ยไม่ยอมมาตกในกองขยะแบบนี้ได้ยังไง
ให้ถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ก็ยังชั่วนะน้อง
ฮะ
โอ้ยแมลงสาบ
ช่วยด้วยช่วยด้วย
ถ้าไม่รีบหนีแล้วก็แย่แน่ๆเลยเร็วครับ
มียาจุดไล่แมลงยังพอเหลืออยู่ด้วยนะโดเรมิจุดไฟเลย
จุดไฟ หักแล้วเพราะพี่คนเดียวเลยรับผิดชอบมาเลยนะรีบจุดไฟให้ติดเร็วๆด้วยนะไม่ยอมนะ
แล้วจะทำยังไงเล่าหรอ
ก็ใช้ไฟจุดก็ได้นี่นะ
คือเอารีบจุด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 ร้อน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  เอาจะช่วยโอ้ย ร้อน
เอ๊ะนั่นมันอะไรนะ
ชิซุกะจ้า
อ้าวโนบิตะ
ชิซุกะเข็มกลัดจ้าขอโทษที่ให้รอนะ
เข็มกลัด <laughs> ขอบใจมากจ้า
เฮ้ยหน้าสวยๆเปื้อนหมดเลยอ่ะ
หอมแหมหมดเลยอ่ะเหมือนบอลลูนเปียบเลย
พูดอะไรของพี่เนี่ยก็หนูบอกแล้วนี่นะว่าอย่าทำเปื้อนน่ะไม่ยอมนะพี่นะบ้าที่สุดเลยต่อไปจะไม่ให้ยืมอะไรอีกแล้ว
จ้าจ้าน้องเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วขอโทษนะจ้าน้อง